สาวาก็เขามอบให้ทางสาวโมมีไว้ซื้อนมลูกคนเลยเนาะส่วนหลายให้กินนมป่องแม่นบ่
แม่น
1,000นี่ซื้อได้เท่าไหร่สาวโมมี
ได้แก๊สหนึ่งขอบคุณเด้
นี่เนาะ ย่านเตียงหักเนาะ <laughs> ก็ให้อันสาวโมมีเอ่ยพรให้ทั้งอ้ายคนนั้นมีสุขภาพเข้มแข็งแรงเนี่ยเนาะ
อขอบคุณค่ะ ขอให้อ้ายที่ช่วยเหลือน้องในมื้อนี้ก็ขอให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงอันความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้อ้ายแบบ ร่ำรวยร่ำรวยให้น้องสำนี้ขอให้อ้ายได้ขึ้นเป็น10เท่าพันเท่า
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเปิ้สุขุสุคนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศแต่มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ได้เดินทางมาหาทางสาวโมมีอีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาสาวโมมีก็เป็นสะพานบุญมาพร้อมทีมงานพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาวาสนาก็มีเงิน 1,000 บาททางอ้ายฝั่งไทยอยู่มหาสารคามเมื่อใดเนาะก็ได้โอนเงินมาให้สาวาสนามาเป็นสะพานบุญให้ ในมื้อนี้สาวาก็ทำหน้าที่ให้ทางอ้ายขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมาฮอดบ้านแล้วเนาะก็สิได้ เข้าไปมอบให้ทางสาวโมมีซื้อนมลูกอ้ายขึ้นก็ เอาโอนมาให้กับเป็นขึ้นเห็นลูกสาวโมมียังน้อยเนาะก็ซอยเดือล้านการ ซื้อนมให้ลูกขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางสาวาสนากะ ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายขึ้นที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวาสนาให้มาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะสาวาสนาก็ดีใจหลายที่ทางอ้ายขึ้นไปเนื้อเชื่อใจให้แหละเนาะ สักปะเฮาก็สิบ่ว่าอย่างไรมาฮอดเพื่อนสาวบ่มีแล้วก็สิเข้าไปมอบเงินให้เพิ่นเลยเนาะก็ถามไทยเรื่อง เป็นอยู่เป็นมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำเลยเนาะป้าเข้าไปสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
มื้อนี้เฮาก็ได้มาหาทางสาวโมมีอีกเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นจังไดเนาะสาวโมมีบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป บ่ได้ไปไส
อยู่เฮือน
แม่น
จักตอกมัดเข่าบ่ อ๋อคิดว่าซื้อเอาจักเอง
จักเอง
เอาไม้มาจะใช้ไม้นะ
อันไม่ไปขอนำเอื้อย
อื
เอ้ยคือเอาให้แต่ตัดเอาเองบ่
ม
แม่น
ถ้าเป็นคนตัดสาวโมมี
อันให้ อันลูกเขย
ลูกเคยเล่าลูกเคยแม่
ลูกเขยแม่ พูดแล้วอยู่พูดอยู่บ้านนะพูดไกลๆแม่น
ก็หากันเนาะ หาแบบว่าซอยเดือกันไปเนาะ
โดย
ก็เลยจักตอกมัดเข่า
อืม
ซื้อเอากับมันแพง
มาจักเอาภายในเนาะซื้อไม่กับบ่แพงปานใดขอได้
แม่น ซื้อใหม่50,000
ได้จักลำนะ
ตาม
อืม
ได้สอง
สองลำ
พ่อว่าสาวตรงนี้
พอ แม่จักก็ได้กับประมาณ2,000เศษ3,000เศษก็พอละ
เพราะว่าเข่านั้นได้ประมาณเท่าไรอันเข่านะ
ข้าวปีนี้ค่ะคงสิบ่ได้หลายเพราะว่าอันข้าวหน้าตัวเองตรงปีกับปีนี้มันแห้งเด้มันตายกะแม่ก็เลยไปหาขอกะเขาแถวนาใกล้ๆมาแล้วทีนี้มันบ่ขึ้นมันบ่แตกกอ
อืม อืม
มันก็คันสิได้ก็ประมาณ50ปีนี้
อืม
รูปหลาย
แบบว่ากล้าบ่พอเนาะทำกล้าพอกับสิ
แม่น
โดย
นั่นยาอะไรก็พอกุ้มกินอยู่หรอกคำมา บ่จำเป็นได้ขายเนาะ
แม่น
<laughs> แล้วก็เป็นอะไรลูกชายนะเช่าไข่ได้บ่
เศร้าแล้ว
อื
วัดกับแบบนั้นแบบคันว่าตอนเช้าแล้วสิมีอยู่ตอนแลงก็สิมีอยู่เพราะอากาศมันสิเย็นช่วงนั้นเดะกลางเว็นแบบนี้ก็บ่มี
ม โดย
ก็เริ่มดีขึ้นยังกินยาต่อเนื่องเนาะ
ยังกินยาอยู่
นั่นแหละ คือว่า มื้อนี้ก็ขึ้นกันยังนั่นเนาะแต่คือว่าอย่างไรครับบ่มีเปิดใจไปรอบสองรอบสามเป็นไงชีวิตของหัวใจตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้ว ก็มีอ้ายเราทักมาร่วมนำเราทักมาแบบเราก็เป็นนิสัยผู้ใหญ่แล้วแบบเห็นให้เราสบายใจแบบ
<laughs>
ผ่อนคลายความเครียดของเราลงหั้นนะ
โดยโดยโดย
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วเนาะ
ดีขึ้นเลย
ขึ้นเว้าขึ้นเข้าใจทุกอย่าง
แม่นแม่น
ก็ได้ก็มีคนคุยแล้ววันนี้เนาะ
มีคนคุย มึงคุยกันโอลมไปเบิ่งก่อนว่าโอเคบ่
โดย
จังใดก็ต้องกำลังฮู้จักกันเนาะฮู้จักได้จักมือจ้ะบ่มี
แม่นกำลัง คัน3มื้อนี้
ฮู้จักกับทางง่ายกันนะเนาะ
แม่น
ก็เลยอัน คุยกันไปเรื่อยๆหั่นแหละเนาะทำก็ฮู้จักกันไป
โดย
โดย
เป็นได้ไดจ้ะบ่มีอ้ายคนน่ะเพิ่นเป็นคนพังใดนะ
เป็นคนบุรีรัมย์
อ๋อ
โดย
คน
ไปเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ต
ไทย
อ๋อไปทำงานอยู่ภูเก็ตแต่คนจังคนอีสานให้กันนี่เนาะ
โดย แม่นแม่น
โดยโดย อายุเพิ่นจักปีบ่
51 ปี
51 ปี
อื
แต่ยังหนุ่มอยู่เนาะธรรมดา
ม โดยโดยโดย
ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้หล่อบ่
กับเพิ่นเป็นตาแพงเพิ่นเว้าม่วน
อืม
เพิ่นน่าฮักหั้นนะเพิ่นเป็นตาฮัก
รวมๆรวมๆแล้วเป็นตาฮักเป็นตาแพง
แม่นคำเว้าเพิ่นม่วนมีเสน่ห์คำเว้าเพิ่น
ดึงดูดเลยเนาะ
แม่นแม่น
<laughs>
เพิ่นคำเว้าเพิ่นม่วนแล้วเป็นผู้ใหญ่หั้นนะเพิ่นบ่จุกจิกบ่จู้จี้
โดย
บ่ซิ่งเว้าจังซี้นะ
ว่าไงคือเป็นคนแบบมีเหตุผลเนาะ
แม่นแม่น
แม่นอยู่
สมกับเนาะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละ
แม่นอยู่รู้สึกได้เลยเนาะ
โดย
แม่น
อืม
ขนาดรู้จักกัน3มื้อหนึ่งเนาะ
3มื้อก็ได้ใจสาวโมไปแล้ว
อืม
<laughs> ไปเชิญว่าสีร่มรูนเนาะ
ทาง แสดงว่าอ้ายเป็นผู้นี้บ่ธรรมดาเด้อเจ้าเนาะ
โดย
พิเศษอยู่ได้นี่เนาะ
3มื้อ
มักผู้ชายเว้าม่วน
แม่นอยู่เว้าให้เกียรติเว้าแบบ
ผู้ชายเว้าม่วน
แม่นแม่น
ว่าให้เกียรติแล้วก็เว้าให้แบบเฮาฟังแล้วก็เชื่อถือได้เนาะ
โดย
อบอุ่น
แม่นอบอุ่น
เป็นผู้ชายอบอุ่น
อืม
เด้บ่แม่นคิดมักฮักอ้ายเพิ่นแล้วบ่เนี่ย
ก็ได้ว่าอบอุ่น
ก็ รู้สึกผูกพันรู้สึกดีเพราะว่า
รู้สึกดีเนาะ
คันถามว่าเรื่องความรักบ่ก็มีอยู่แต่ว่าเราก็ยังบ่กล้า ฮักเต็มที่เพราะว่าเราก็ลม3มื้อแต่ถ้าถามว่าฮักบ่ก็ฮักก็ รู้สึกว่าอยากมีแต่อ้ายเพิ่นนั่นล่ะ
ในความรู้สึกตอนนี้
แม่นแม่น
รู้สึกตอนนี้เนาะก็อยากคุยกับเพิ่
โดย
อืม
นไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
โอ้
อัน
แต่ปกติเนาะคือทางเจ้านี่ก็ได้เจอแบบคนที่แบบว่าเว้าจาหัวม่วนรวมๆแล้วก็เป็นตาฮักตาแพงเนาะ
แม่น
แม่นอยู่
ก็เฮ็ดให้เจ้านี่มีความรู้สึกก็บ่อยาก
โดย
เอาง่ายๆคือถ้าเพิ่นเป็นแบบนี้ไปก็บ่อยากเสียเพิ่นไปแล้วเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่า เพิ่นอยู่กับเพิ่นร่วมกับเพิ่นสบาย
สบายแม่นบ่
แม่นบ่เครียด
สบายหูสบายอกสบายใจเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
โดย
แล้วเพิ่นเบิ่งเพิ่นเป็นคนจริงใจอีหลี
จริงใจแม่นบ่
จริงใจเบิ่งเพิ่นเว้าคำเว้าของเพิ่นมีน้ำหนักมีเหตุผลแม่
โดย
เราบ่เว้าแบบไปมั่วจริงๆนะ
บ่ได้เว้าไปเลยบ่ได้เว้าให้คมบอกคมบางอย่างอีกเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
บัดที่นี่เรื่องลูกเรื่องเต้าแบบใดสาวมีก็เล่าให้ฟังเบิดกะเพิ่นก็รับได้ทุกอย่างบ่
รับได้เบิดโดย
เพิ่นก็เป็นพ่อห้างหรือว่าเป็นอย่างไร
เพิ่นก็
เพิ่นเลิกกับแฟนเพิ่นได้หลายปีแล้วมีลูกสองคนแต่ว่ามีครอบครัวเบิดแล้ว
เพิ่นก็ถือว่าอันสูตรรุ่นใหญ่นะเนาะ ก็สำบายไปก็มาเลี้ยงลูกกับสาวมีเอามาอีก <laughs> อีกคนหนึ่ง เคยลมผ่านมากับบ่ได้มีคนแบบว่าเชื่อถือได้บ่ได้มีคนอบอุ่นขนาดนี้บ่สาวมี
แม่นแม่น
ก็เลยหายไป
โดย
เนาะ
เจอรอบสองแม่นบ่ รอบสองเพิ่นจังได้มาเจอกันเนาะ
แม่นรอบสอง
สิแหละเขาเว้าว่าคนเฮาสิได้โอ้ได้ลมกันเนาะ
แม่น
รอบหนึ่งบ่พอมันก็ต้องมีรอบสองมันก็ต้องมีสักมื้อคือจะเว้าหั่นแหละเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
แม่น
<laughs> เด้มันสิมาฮอดได้เด้นะ
ตอนคลิปแรกเพิ่นบอกว่าสักวันก็ต้องเป็นของเราเนาะ
แม่นแม่นแหละ
มาแล้วก็อันมีจริงวันนี้
กำรุ่นกันอีกเนาะ
แม่นเนาะ
สิเป็นจริงแท้หรือบ่เป็นจริงก็พุ่นแหละ บั้นท้ายพุ่นแหละเนาะ
จะได้พูดกันไปเนาะ
แม่น
เนี่ยทางอัน สาวาสนามาในมื้อนี้เนาะกับบ่าวศิรัตกับสาวดาวน้อยเนาะมื้อนี้สามคนกันมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็สิได้มาเป็นทางสะพานบุญหรือว่าสะพานบุญนั่นแหละให้อ้ายขึ้นอยู่พังไทย ขึ้นก็ได้โอนเงินมาให้ทางอันชาวาดให้มาให้สาวโมมีให้ซื้อนมให้ลูกขึ้นในเด้อว่าซั่นว่าเนาะ
โดย อืม
เพิ่นก็เห็นในคลิปนั่นแหละเพิ่นก็สงสารเมตตาทั้งเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้1,000ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
ก็ เป็นเงิน1,000ก็ของน้ำพักน้ำแรงขึ้นเนาะสาวโมมี
เออ
ก็ดีใจ
ดีใจ
ถึงจิมนั่นก็ น้อยก็ช่วยกันไปก็ยังดีขึ้นมีน้ำใจเนาะ
โดย
ใจของเฮายิ่งใหญ่ที่สุด
แม่น้ำใจมันคือแบบ
แม่น
เป็นสิ่งที่แบบหายากแล้วก็
หายาก
แม่นอยู่
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
แม่น
แม่นอยู่ คนทั้งที่คนบ่ได้ฮู้จักกัน จักคนมาแต่ไสแม่นว่าเพิ่นก็ยังใจดีเมตตากับเฮาขนาดนี้เนาะถึงคนฮู้จักที่ผ่านมาหรือว่าจังใดขนาดพ่อของลูกแท้ๆเพิ่นก็ยังบ่มีความรับผิดชอบ
โดย
ยังบ่เลียวแลมาว่าซั่นซะ
ยังบ่เดียวแลคนเอาคนอื่นเพิ่นเห็นน้ำคลิปเพิ่นก็ยังคิดเห็นสงสารเมตตาเด็กเนาะ สาวว่าก็เขามอบให้ทางสาวโมมีไว้ซื้อนมลูกเพิ่นเลยเนาะส่วนหลายเพิ่นกินนมป่องแม่นบ่
แม่น
1,000นี่ซื้อได้เท่าไหร่สาวโมมี
ขอได้ว่า
ได้แก๊สหนึ่งขอบคุณเด้
นี่เนาะ ย่านเตียงหักเนาะ
อขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ให้อันสาวโมมีอวยพรให้ทั้งอ้ายเพิ่นอันมีสุขภาพเข้มแข็งแรงเนี่ยเนาะ
ขอให้อ้ายที่ช่วยเหลือน้องในมื้อนี้ก็ขอให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงอันความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้อ้ายแบบ ร่ำรวยร่ำรวยให้น้องสำนี้ขอให้อ้ายได้คืนเป็น10เท่าพันเท่าเด้อ
โอ้ยมีแต่ว่าให้ขึ้นจะเดินใน
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
หน้าที่
แม่น
การงานเนาะเหตุการณ์งานกะ
ให้เจริญไปเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
แม่นอยู่
โดย
ก็ดีใจดีใจว่าสาวมี
ดีใจ
<laughs> เพราะว่าหลังจากที่วาน เปิดคลิปมากันยังมีคนเห็นใจเอ็นดูอยู่ก็ดีใจเนาะ
โดยดีใจ
ก็ได้นมลูกประมาณจักกล้องสาวมีนี่1,000นี่
ประมาณ4 กล่อง
กุ้มบ่เดือน
บอกกุ้มเพิ่นกินกล่องหนึ่ง4 มื้อ มื้อใดเพิ่นแบบ บอกกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิกินนมหลายก็ประมาณ3 มื้อ3 มื้อครึ่งประมาณนี้
เพิ่นกันนิ่นนมเนาะบัดนี้เข้าได้สาวมี
โดย ข้าวก็ต้องคันข้าวเจ้าก็ต้องไปซื้อเทื่อละโลแล้วก็มาไปซื้อพวกผัก พวก
อืม
ฟักทองแครอทหมากอิหยังมาเฮ็ดให้เพิ่น
มาต้มให้เพิ่น
แม่นเฮ็ดหลายๆอย่างให้มันได้สารอาหารพวกผักแบบนี้นะ
แล้วก็กินข้าวกินหยังให้อิ่มจังลดนมลงหน่อยหนึงเนาะ
เนาะ แม่น
แล้วก็พวกเพิ่มผอกเพิ่มเพิดแบบนี้เคยยังใส่อยู่บ่
ใช่
ใส่กลางเว้นกลางคืน
แม่น
เพราะว่าเพิ่นกินนมลายเพิ่นก็ต้องเหี่ยวลายเนาะ
แม่นแม่น
ก็ต้องได้ใส่หลายอย่างมีลูกน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ใกล้สิเกี่ยวข้าวได้จักมื้อจะออกไปเกี่ยวนี่
ประมาณอันทิศปลาย
ข้าวเริ่มเดืองแล้วเนาะ
โดย แม่นเริ่มเหลืองแล้วแต่ว่าข้าวสุกบ่ทันกันเพราะว่าโตตายโตบ่ตายข้าวหั้นนะโดย
ตัวสุกตัวบ่สุกมันก็เลยแบบว่าเกี่ยวยาก
แม่น แม่น
ต้องให้มันสุกบาดเดียวเลยเนาะ
แม่นโตตายโตแห้งก็มันสิขึ้นบ่ขึ้นนะมันสิยังบ่สัดเลยออกไปเบิ่งมื้อน่ะยังเป็นกอเขียวอยู่ยังบ่แตกเลยยังบ่แตกห่วงแม่นแม่น
มันเป็นภาคบ่
แบบเขาเพิ่นปีนี้เป็นภาคกระดุบเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อ
แม่น
คำนั้นก็ออกไปนอนนาได้บ่สาวมีคำว่าเริ่มสีเกี่ยวเลยฮุบไปนอนนาเลย
แม่นแม่น
ไปเผาเข่าเผาน้ำเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่อยากย่างไปย่างมามันไกลแม่นก็เลยออกไปนอนนาเลย
ออกนอนนานี่ทางโทรศัพท์มีสัญญาณอยู่บ่
โดย ก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง
บ่แรงจากการขาดเขินๆบ่
โดย แม่นแม่น
ย้านว่าออกไปนอนนาผู้บ่าวติดต่อบ่ได้แต่สิหาว่าเจ้านี่ปิดคลิปปิดใจหนีเพิ่นเลยได้เนาะ
แม่นอยู่บางเทื่ออันกะ
<laughs>
ทางอันเฮาก็เว้าอยู่ว่าเพิ่นก็เว้าออกคลิปได้เหมือนน่ะว่าบางเทื่อก็ลืมตอบเป็นหยังแน่แบบยากลูกยากหยังลูกไข่ลูกหยังเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็ได้บอกอ้ายเพิ่นจะบอกว่าอันยากลูกเวลาอันนั้นบ่ได้ตอบบ่ได้หยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่
บอกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเข้าใจ
เขาแต่บอกเนาะ
แม่น
คันบอกแล้วเพิ่นต้องเข้าใจ
แม่น
ถ้าบอกแล้วเพิ่นยังบ่เข้าใจแสดงว่าเราก็ไปกันบ่ได้ตัวนี้
แม่นอยู่
แม่นแม่น
แม่นอยู่
ก็คือมื้อนี้ค่ะบอกเพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดงานเด้อหนูก็บอกให้กำลังใจเพิ่นแต่เพิ่นว่างเพิ่นก็ทักมาแต่คันว่าหนูเฮ็ดนั่นหนูนี่หนูก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ท่าจังซี้นะประมาณนี้
อืม
บอก
ก็ดี
นี่แหละเพิ่นว่าต้องคุยกันด้วยเหตุผล
กัน โดย
นั่นแหละคน
แม่น
มีหยังก็ให้บอกกันเนาะ
แม่น
โดย
เฮ็ดงานก็คือว่าเฮ็ดงาน
อันนี้คือคนใจดีอันนี้นะคือคนแบบว่าใจแบบว่ารู้จักอันเปิดโลกกว้างเนาะ
แม่นแม่น
ก็ดีใจน้ำสาวโมมี่ที่มีคนหักแพงอะไรเนาะ
ก็หวังว่าทางอ้ายเพิ่นนี่จะบ่เงียบไปคือคนหลายๆคน
โดย
ผ่านมา
เนาะที่ผ่านมาพี่น้อง
ก็หวังแบบนั้น
คือชาวเมเพิ่นว่าหั้นแหละ
เพิ่นให้ความบังหลายเติบได้ได้นี่คำนี้นี่
แม่น <laughs>
คำว่าเงียบไปอีกนี่ก็รู้สึกว่าอยากเสียใจได้เนาะ
โอ้ก็อยากเสียใจอยู่ก็คงสิแบบ คงสิเหงาไปหลายเติบอยู่
แม่นอยู่ก็เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มเดี๋ยวชีวิตจิตใจฟื้นฟูขึ้นมาหน่อยนึง
แม่น
ว่าอันผิดหวังไปอีกอ่ะโอ้ยบ่อยากสิคิดเนาะ
โดยโดย คือเพิ่นว่าแหละเนาะทางหนุ่มผู้นี้ก็ทางสามีเพิ่นนี่ก็ได้ใจสามีไปเต็มๆเพิ่นว่า
เลย แม่น เสือว่าสิล่มไปเฮิงๆเดี๋ยวก็ผูกพันได้บัดนี้
แม่นก็ผูกพัน
แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเริ่มรู้ว่าสึกว่าชอบไปซื่อยังไม่ได้ถึงขั้นกับว่าผูกพันปานใดเนาะ
แม่น โดย
ถ้าคุยไปคุยไปนานๆก็ฮู้นิสัยกันดีกะ สิฮักแพงกันเนาะ
จึงตัดสินใจกันอีกเทื่อนึงตัวนะ
โดย
แม่น
แม่น
ต้องเพราะว่าจะหาคู่กันนี่ก็ได้แค่3มื้อนึง
ใครลอง
แม่น
บาง
อ้ายคือเป็นผู้ใหญ่เนาะว่าสิรัต
ก็หวังว่าเพิ่นจะเป็นคือทางสาวโมเมเพิ่นกล่าวมาเนาะ
แม่น
โดย
ทางอ้ายเพิ่นเห็นคลิปก็คือสิยิ้มปุ้ยิ้มปุ้ยดอกเนาะ
เจาะจงเจาะจงใช่เลยเนาะ
แม่นอยู่สาวพี่เจาะจงไป
เจาะจง
เจาะจง
แบบนี้
ใช่เลย
ใส่เลยบ่งบอกเลย
ผู้จังหวัดแล้วก็ผู้เลยนะบัดนี้ว่าจิใส่
มีแต่ยังบ่บอกชื่อบ่
ดีที่เขาบอกสื่อรอให้บ้านนั่นมา
<laughs> โดย
อายุก็ฮู้แล้วนะ
ฮอดกัน
ให้ชัดเจนนี่ก่อนเนาะจังออกสื่อน้ำเลยว่าอาจจะโซ่แบบขึ้นสถานะแบบรูปหนังรูปภาพหยังก็ว่ากันไปเนาะให้
แม่นอยู่ สมมติ
โดย
ชัดเจนกว่านี้ก่อน
ว่าขึ้นแบบว่าอ้ายสิชัดเจนกับเจ้าอะไรได้สาวบ่มีเอ้ยอ้ายสินั่นนี่อ้ายสิเอาแท้เอาจริงสาวบ่มีก็ขึ้นให้ปิดคลิปสาวบ่มีเฮ็ดได้บัดนี้
กับ ปิดพร้อมปิดเลยถ้า
พร้อมปิด
พร้อมปิด
เกิดว่าอ้ายแบบแสดงให้เราเห็นเต็มร้อยว่าเราอยากมีเฮาอีหลีเราก็พร้อมปิดเลย
ปิดเลยคุยแต่กับคนด่วนๆบัดนี้
พร้อมปิด
แม่น
พร้อมออกโซเชียลบ่
แม่นพร้อม
ออกโซเชียล
พ่อหมอ
เลย
พร้อมโซ่พร้อมเปิดเผยเลยเนาะ
แม่น
เผยว่าปิดแท้แน่นอนบ่มีไผมาถ่ายได้เนาะ
อืม โดย
คันว่าเราแบบอัน แบบอันนั้นนะแบบจะเอาเฮาอีหลีอีหลอจังซี่นะก็แบบมาผูกคอผูกแขนก็เลยปิดมือน่ะเลยให้ผูกไปเลยเปิดกันไปเลยโดย
ออกไปเลยเอาอ้ายเพิ่นออกนำเลย
แม่นคืออยากเฮ็ดแบบนั้นคืออยากให้มาสู่คอนี่นะออกพรรษานี่คำว่าแน่จริง
อืม
อ๋อ
<laughs>
ไว้หมด
<laughs> สาวว่าก็ไว้พูดนะอยากปิดคลิปไว้
ใจอ่อน
สรุปน้อง
น้องมียังไม่ฮ้อนสามารถใจฮ้อนนะ
ทางเมย์อยากได้บ่ <laughs> สวัสดิ์ใจห่อนกว่าบัดนี้
ใจฮ้อนอยากปิดคลิปวะ
โดยอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นสิว่างช่วงสงกรานต์
อืม
เนาะ
ช่วงเดือน3เดือน 4
อ๋อ
ก็ดีคือกันเนาะขึ้นก็ให้เวลาหลายเนาะให้เวลาโอกาสสาวมีอยู่กับลูกพร้อม
เกินว่า ให้โอกาสและให้เวลาทั้งสองฝ่าย
แม่นแม่น
แม่น
ต้องศึกษากันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
อ้ายเพิ่นก็เว้าว่าให้โอกาสให้โอกาสกัน
ให้โอกาสกันและกันเนาะก็ดีคือกันไปนี่อ่ะเฮาก็สิได้สื่อสารเบิ่งใจกันเนาะ
อืม
แม่น
ให้
โดย
นั่น
ต้องคุยกันให้ละเอียดทุกเรื่องทุกมุมมองอย่างเนาะ
มั่นใจ
โดย
ต้องให้ชัดเจน
ปึ๊บปั๊บแล้วจังคักจังปิดเลยเนาะ
แม่น
โดยโดย
ถือว่ามื้อนี้ก็มาก็ถือเฮาก็มีข่าวดีเนาะ
แม่น
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นเข้ามายื่นมือเข้ามาซอยแล้วก็ทางสาวเมย์เพิ่นก็มีคนคุย
แม่น แม่น
บ่เงียบหายคือคนที่ผ่านมาแล้วเพิ่นว่า
แม่นอยู่
กับได้ใจสาวเมย์ไปอีกบัดนี้เพิ่นว่า
แม่น
โดยโดยโดย
โดยอ่ะเป็นจังใดก็ ให้คู่นี้เนาะก็สมหวังอย่างที่เพิ่นเว้ามาหั่นแหละ
ถึงบังกัน
โดยขอบใจ
เลยเลย
บ่อยากให้โตให้ต้มกันนั่นแหละถ้าว่าทางนี้ก็มักทางนั้นทางนั้นก็มักทางนี้ก็อยากให้
เลย เลย
คองสมหวังของหักกันไปเลยหั้นนะ
สมหวังเนาะ
เลยเลยเลย
โดย
โดยโดยโดย
อ่ะทางเฮาก็ถือว่าหมดภาระมื้อนี้
ได้ทำ
เบิด
เสร็จภารกิจ
หน้าที่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
หน้าที่เนาะ
เสร็จภารกิจนี่แหละว่าง่ายๆกะ
แม่นแล้วก็มอบเงิน1,000 บาทก็ได้ให้ฮอดมือสาวโมมี่เป็นที่เรียบร้อย
ฮอดแล้ว
ให้ลูกแล้วเนาะให้ลูกซื้อ
โดย
โดย
นมแล้วเรียบร้อยทั้งอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดดอกเพิ่นก็โอนให้ว่าแต่ให้สาวโมมี่ซื้อนมลูกเด้อสิซื้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าว่าสิเป็นคนหอกคนหักอย่างชั้นซี่ดอกเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
โดย
โดยเฮาก็สิร่ำลาสาวโมมี่เมื่อบ้านซะก่อนเนาะบัดนี้ให้เพิ่นเบิ่งดูแลลูกเพิ่นต่อไปเนาะ
โดย
โดยเอาสบายด
โดยสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
ี
โดยสาวาสนาก็ได้สัมภาษณ์สาวโมมี่หรือว่ามาเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายเคยอยู่พังไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะหลังจากเมื่อเช้านี้เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ทางสาวาสนา แล้วก็ให้สาวาสนามาให้ทางสาวโมมี่1,000 บาท ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจน้ำพักน้ำแรงของทางอ้ายเพิ่นแล้วก็จิตใจของเพิ่นอยากช่วยเหลือหรือว่า อันสนับสนุนทางอัน ช่องสาวาสนาน้ำแล้วก็สนับสนุนทั้งสาวโมมี่ให้สาวโมมี่ได้ซื้อนมให้ลูกชายเพิ่นน้ำเนาะก็ดีใจน้ำอ้ายเพิ่นที่เพิ่นเมตตาสงสารทางครอบครัวสาวโมมี่และก็ทีมงานของสาวาสนาน้ำเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นที่ ใจบุญพ่อแม่พี่น้องเอ่ยให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งให้อ้ายมีแต่สุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ขอให้อ้ายร่ำรวยเงินทอง ขอให้เหตุการณ์งานสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะหรือว่ายังบ่ทันได้มีสู้มีแฟนก็ขอให้ได้ มีสู้มีแฟนหรือว่ามีสู้มีแฟนแล้วสาวาก็ยังบ่ได้ถามอ้ายเพิ่นฮอดตรงนั้นเนาะหรือว่าเพิ่นก็บอกว่าให้สาวมีซื้อให้ลูกเพิ่นซื้อนมแล้วก็ซ้ำนี่ก็อ้ายเพิ่นก็ คนสิทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เว้าอย่างไรเว้าซ้ำนี่ก็คือสิเข้าใจได้แหละเนาะอันนี้ก็คือทางครอบครัวเฮือนซานของสาวโมมี่ก็ยังบ่ได้แล้วเพิ่นก็อยู่แต่ทางหน้าน้อยหนึงนี่เนาะทางนั้นก็คือยังบ่ได้ก่อสามารถก็มาเทื่อไรก็อัปเดตให้เบิ่งทุกเทื่อทุกเทื่อเนาะ โดยนั่นแหละสามารถกสิขอขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายขึ้นอีกเทื่อนึงที่ไว้เนื้อเสื้อใจทางสาวาสนามาให้เป็นสะพานบุญในมื้อนี้เนาะกสิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ถ้าบ่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเสยกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ